สวัสดีครับเพื่อนๆ หนังสือเล่มนี้นะครับ ชื่อปลุกปีศาจในตัวคุณนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิธีคิดแบบ สวนทางชาวโลกขวางทางหน่อยเงี้ยนะครับ ซึ่งมันจะ ปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์และก็ปลดแอกชีวิตจากข้อจำกัดนะครับ หนังสือเล่มนี้เหมาะกับคนที่แบบ ชีวิตแม่งบัดซบอะ <laughs> ช่วงนี้ หมดไฟบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ มันจะปลุกพลังแล้วก็ สั่งให้เราอะ ไม่ใช่เรียกว่าสั่งดิ จูงใจให้เราสร้างแผนร้ายของตัวเองขึ้นมานะครับ แผนร้ายของตัวเองก็คือแผนการที่จะ ออกไปทำสิ่งที่เรารัก สิ่งที่มันมีพลังมีความหมาย และก็ ทำให้ชีวิตเราอ่ะมันดีขึ้นกว่าความที่เป็นอยู่ตอนนี้ที่มันโคตรบัดซบอย่างเงี้ยนะครับ เป็นหนังสือเก่านะครับถ้ามีโอกาสก็ ลองหามาอ่านดูกันนะครับ สวัสดีครับ